สวัสดีครับทุกคนก็ได้นะฮะตอนนี้กำลังอยู่ช่องฮูดังแป Channel ครับตอนนี้กำลังอยู่ map ที่จะให้เราช่วยกันผ่านด่านนะครับต้องใช้ทีมเวิร์กมากๆเลยนะครับแบบนี้ ต้องใช้ทีมเวิร์ก ไหนสิ เข้ามาในนี้ใช่ไหม เข้ามานี้ โอ้ อันนี้เป็นแบบเดี่ยว อันนี้เป็นแบบเล่นคนเดียว อ๋อ เล่นเป็นทีมครับ โอเคงั้นเราจะฆ่าตัวตายเพราะมันมีเพื่อนเข้า ไหนสิ เพื่อนจะเข้าไหนกัน โอเคเพื่อนเล่นไหมเพื่อนเล่นไหม เล่นไหม เพื่อนเล่นไหมเพื่อน นี่เข้ามานี่ โอเค ชิปแบบนี้น่าจะเล่นสองคน อ๋อโอ้ไม่นะเพื่อน โอเคเพื่อนกดที่ผมแล้วนะครับโอเคเกมทีมเวิร์กนะครับทีมเวิร์ก ชี้ไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลย โอเค โอเคแล้วก็เหยียบนั่น โอ้กดเหยียบสีแดงโอเค สีเหลืองเพื่อนสีเหลือง โอเคสีเหลืองโอ้ อันนี้อะไรเนี่ยสีเขียวโอเค ชื่อโอเคไปละ ชื่อขึ้นมาโอ้ easy ทุกคน easy มากเลย ง่ายง่ายง่าย โอเคเราชนะแล้ว ไอซีมีเกมอื่นไหม โอ้ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย โอ้มันเป็นการ อะไรไม่รู้ ส่วนนี้ล่ะคืออะไร เข้าไม่ได้อะ โอเค เพื่อนมาเร็วเพื่อน เรามาลองด่านนี้กันเพื่อน โอเค เอา โอเคโอเค รีบรีบโอเค กระโดดขึ้นไปเพื่อนขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอเค สุดยอด เพื่อน กดปุ่มให้หน่อย เพื่อนโอ้โอเค โอเคเพื่อนกดปุ่มมาละ มา ต่อไปก็ต้องเป็นสี เหลืองอ่ะ โอเคสีเหลือง ชิป โอเคเพื่อนแล้วก็ต้องรอเพื่อนนะครับ ต้องรอเพื่อน รอเพื่อนนะครับรอเพื่อน โอเคเพื่อนจะโอ้ตาย เอาตาย โอ้เพื่อนเราขอโทษเพื่อน เพื่อนเราขอโทษ โอ้เพื่อนเราขอโทษเพื่อน โอเค ไปแล้ว เอาเพื่อนกดปุ่มมอย กดปุ่มมอย เพื่อนกดปุ่มใหม่ กดปุ่มใหม่หน่อย โอเค ชึบ โอเคเพื่อนกดสีเหลืองหน่อย กดสีเหลืองนะเพื่อน โอเคไม่เป็นไรเรากดเองก็ได้ กดสีเหลือง ชึบ แล้วก็รอเพื่อนนะครับรอเพื่อน โอเค เพื่อนกระโดดมายังเนี่ย เพื่อนกระโดดมายัง ชึบ ชึบโอเค แล้วไปเพื่อน เข้ามา เข้าไปแล้ว โอ้เป็นแบบที่ easy มากเลยคน ง่ายๆโอ้เพื่อนเกมต่อไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเกมต่อไป โอ้มันด่านอะไรเนี่ย โอ้เป็นด่าน มีด่านอื่นด้วย อันนี้เป็นเกม2คนเหรอ อันนี้น่าจะเป็นแบบ2คนนะครับ เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลย โอเค เอาเพื่อนเพื่อนเดี๋ยว อ๋อ เป็นการกระโดด เข้าไปเข้าไป เข้าไปสิเข้าไป เข้าไปเอาตก map ตก map ทุกคน ตก map โอ้ my god ตก map ชิบชิบ มาเอาใหม่ก็ได้ มาให้เพื่อนไปให้เพื่อนไป มาเอาเราอย่างนี้ก็ได้ทุกคน นี่เอาอย่างนี้ก็ได้ ชิบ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  ชิบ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 อย่างนี้อย่างนี้รัวกว่ารัวกว่า รัวกว่าทุกคน ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย อ๋อได้แล้วเพื่อนได้แล้วชิบ ไปไปชิบไปไป ไป ไปทำไมไม่ไปเนี่ย เพื่อนเพื่อนโอ้เพื่อน โอ้เพื่อนทำไมกัน หนอนี้ หรือว่ามันต้องใช้3คนเนี่ย ไม่โอ้ไม่ โอ้ผมคิดว่าควรเปลี่ยนห้องแล้วเนี่ย โอเคฆ่าตัวตาย โอเค โอ้สวัสดีเพื่อนสนใจเล่นกับเราไหม อะไรเพื่อนด่านนี้ไหม โอเคเพื่อนจะเล่นด่านนี้ครับเชฟต้องเชื่อเพื่อนหน่อย โอเค ชิบชิบ กระโดดโอเคกระโดดแล้ว ฟึบ โอเค โอเคแล้วก็เราก็ต้องรอเพื่อนกันนะครับรอเพื่อน ไหนเราก็ต้องช่วยเพื่อนนะชิบชิบฟึบ ฟึบ ฟึบฟึบมาเพื่อนมา มาเพื่อน โอเค ชิบมาเลย easy ทุกคน easy ง่ายๆสบายสบาย สบายสบาย ไหนเสียลองด่านนี้สิ ชิปชิปชิป ชิป ไอเนี่ย เพื่อนไปได้อย่างเนี้ย ชิปชิปโอเคฮึบเพื่อนไปไปไป ไปไปโอเคเอ้ยอีกเดียวโอ้ ผ่านแล้วโอ้ my god ว้าว โอเคสีเหลือง โอ้โอ้มาจอดทำไมมันยากกันเลย อุ้ยตาย ไม่ ไม่นะ โอ้ โอ้เพื่อนเราขอโทษเพื่อน โอ้เพื่อนเราขอโทษโอ้ ตาย ชิบชิบมาใหม่ มาใหม่มาใหม่ เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ ให้เรากระโดดอ่ะโอเค ชิบ โอเคน่าจะได้แล้ว ฟึบ เพื่อน อยู่ไหน โอเค ได้แล้วเย้เพื่อนได้แล้วเพื่อน เย้ โอ้เพื่อนอย่าตายนะเพื่อนอย่าตายโอเค มา ในที่สุดเราก็ผ่าน นะ โอเค ไม่เป็นไร เราตาย ตายก็ตายพร้อมกัน ชิบชิบชิบ ขอบริการทีมเพื่อนเอาไว้ เพื่อน มาเลยสิเพื่อน มาเลย มาเลยเพื่อนเร็วโอ้โห ผมคิดว่าคนเปลี่ยนแบบนะครับเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแบบนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแบบ นะดูซิ มีใครอยู่ห้องไหนบ้างเนี่ย โอ้ห้องนี้ ห้องนี้โอ้ โอ้3 คนเลยเหรอ โอ้ออกดีกว่าโอ้3 คน3 คนมันไม่ไหว มาเลยเพื่อนมาเลย มาเร็ว มาเร็ว โอ้ โอ้เพื่อน โอ้ ไปไปเพื่อนไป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  ไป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  โอเคโอเคเพื่อนน่าจะถึงละ โอเคชิบชิบนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะได้แล้วได้แล้ว โอเค ใครเหยียบสีเหลืองโอเคไปเหยียบก็ได้ ชิบชิบ โอเคโอเค ไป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  ชิบชิบ โอ้โห ไม่มีใครไปเหรอ ฮะ ไม่มีใครไปเหรอ ชิบเหมือนมีคนอยู่ทางนู้นเลย ควรช่วยเขาเนี่ย ชิบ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  มันเหมือนมีคนอยู่ทางนู้นทุกคน โอเคได้แล้ว เย้ โอ้เพื่อนใครก็ได้มาเหยียบที มาเหยียบหน่อย มาเหยียบหน่อย โอเคเราต้องรอ โอเคตายแล้ว โอเคไปไปไป ไปไปไป ชิบโอ้ยเก็บได้แล้ว ชิบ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  ชิบชิบไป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  เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย เหยียบหน่อย เหยียบหน่อยโอเคโอเคโอเค ชิบชิบชิบโอ้โหคุณพี่คนนี้กำลังกระโดดเลย โอ้ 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 my god โอ้ใครก็ได้เหยียบให้ฉันที เพื่อนเหยียบให้หน่อย โอเคโอเคเพื่อนเหยียบให้ละ โอ้โหไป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  ไปแบบนี้ทำไมมันยากเลย ยากเลยนี่ ทำไมมันยากเลย โอเค โอเคเพื่อนไปเหยียบสีเหลืองข้างใน เหยียบสีเหลืองเหยียบเหยียบเหยียบ ไปเหยียบไปเหยียบ ไปเหยียบโอเค โอเคทุกคน ได้แล้วชิบ ชิบชิบโอเค โอเคโอเค ชิบ นี่ ได้ละได้ละ ชิบชิบชิบ ฟืบโอ้ อึบอึบโอ้เก็บตายเก็บตาย ฮึบโอเคผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้โหเพื่อนไม่ผ่านเราไม่สน เดี๋ยวโอเค เราต้องเข้ามานี้ก่อนนะครับ รายการปลดล็อกด่านอื่นนะครับ โอเคไหนดูซิ ไหนดูซิ มีด่านอื่นให้เราเล่นไหม โอ้เพื่อน มีใครเล่นด่านนี้ไหม มีใครเล่นด่านนี้ไหม โอ้ อ๋อไปเขาวงกต โอเค สีโพสีโพ สีโพ ไอ้เพื่อนสีโพเพื่อน เพื่อนโอ้โอ้พระเจ้าจอด ผมโดนขัง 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 ไม่โดนขัง โอ้ไม่ต้องฆ่าตัวตาย ตัวเคอตัวเตยโดนขัง โดนขังไอ้โดน อู้มีใครจะเล่นดอนนี่ไหม มีใครเล่นดอนนี้ไหม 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 เอาทำไมคนนี้เข้าไม่ได้ โอ้ตัวใหญ่เกินไปตัวใหญ่เกินไป <laughs> ตัวใหญ่เกินไปเข้าไม่ได้ หรือว่าเขาไม่ได้ปลดล็อก อู้นี่มันด่าอะไรเนี่ย เอาสิเราไปช่วยเขาสักหน่อยกัน โอ้ ชิบชิบ ไหนๆเราก็จะไปช่วยหน่อย ช่วยสักหน่อยช่วยสักหน่อย โอ้เพื่อน โอ้โหเพื่อน นายทำอะไรนายทำอะไรไม่ โอ้ย โอ้โห ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับของครับ